สวัสดีค่ะ ดิฉันกำลังอยู่ที่ อ่าสวนผักของเฮียชัยค่ะ สวัสดีค่ะเฮียชัย
นี่ครับ
บางเนาะบางต้นบักทั่วเนาะ
อืม
บักทั่วนี่ปลูกมาโดนปานไหนแล้วจ้า
สองเดือนครับ
สองเดือนบ่ทันได้เก็บฝักเนี่ยเนาะกำลังสิเริ่มอัน
กำลังเป็นดอก
กำลังสิเริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยหน่อยเนาะจ้า
นี่สุแนว
มีคูแนว
บัวกับนี่
ผักบัวกับมีนี่ผักบัวบัวนี่บัวเลยคือบัวหยังคะ
บัวแบงบัวแบง
โอ้หอมแบ่ง เป็นหอมแบ่งค่ะนี่งามงามพี่น้อง
นั่นข้าวโพด
แล้วก็ไปทางโน้นทางไหนนะ
ข้างหลังข้าวโพด
ทางหลังข้าวโพดแล้วก็มีอะไรมั่งคะข้างหลังเดี๋ยวจะเดินไป
เขือบุกพริก
มีมะเขือ
เขือเทศ
บักพริกมะเขือเทศ ค่ะเพิ่นบ่ว่างเพิ่นกำลังหดสวนอยู่เนาะค่ะ อ่าดิฉันจะเดินไปถ่ายทำเองเขาบอกว่าตามสะดวกสบายเลยเพราะว่าขออนุญาต
ข้างล่างนี่บักถั่วดิน
อ่า เฮียชัยแล้วค่ะข้างล่างก็มีถั่วลิสงอ่าภาษาอีสานก็ว่าบักถั่วดินเนาะค่ะ นี่ก็หอมแบงค่ะพี่น้อง ตามสบายเด้อเฮียชัยเด้อเพิ่นอนุญาตแล้ว อนุญาตแล้วก็ต้องไปค่ะไปตามสบายตามสไตล์ของ <laughs> ผู้ถ่ายทำเหมือนกันค่ะ อ่ะเนี่ยหอมงามงามค่ะนี่ ดูดิหอมงามมากแล้วก็ถั่วเขากำลังจะได้เก็บเม็ดผลนะคะ แล้วก็นี่มา มานี่คือ ข้าวโพด ข้าวโพดนี่ แต่ก่อนนี้ฉันเคยปลูกนะปลูกแล้วตกใจตกใจเพราะอะไร เพราะว่า มันมีดอกขึ้นอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมมันไม่มีฝัก อ่าถามกับเพื่อน ที่เราปลูกทำไมมันมีแต่ดอกขึ้นมาโอ้ยเธอ มันก็ต้องมีดอกก่อนมันค่อยฝักมันค่อยตามมานี่แล้วมันข้าวโพดมันต้องมีดอกก่อนแล้วฝักก็ตามมาก็จริงค่ะนี่ โอ้ เป็นบทเรียน ถือว่าราคาแพงเหมือนกันนะสำหรับคนไม่รู้ค่ะสำหรับเกี่ยวกับข้าวโพดนะคะ นี่กำลังจะขึ้นตามมาก็ งามมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โน่นโน่น ลม ลมวอยวอย วอยวอยวีวีเพิ่นว่าเนาะค่ะ อยู่กลางทุ่งนาค่ะ มาเลยตอนเช้าอ่าจริงๆแล้วว่าจะมาเก็บถ่ายทำ อ่าฟักทองของ อ่าลูกค้าเขาว่าจะมาเก็บของเฮียชาติ แต่ อ่าเขายังไม่มาอีกเขาเปลี่ยนวันอีกเพราะว่าเขาติดภารกิจอยู่ จะบอกบอกว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ถึงจะมา ดิฉันก็จะได้ลงมาอีกนี่ลงมาก็เลยว่า ถ่ายทำของ เฮียชัยก่อนนะคะ อยู่บ้านเราไม่อดตายค่ะ ถ้าไม่ขี้เกียจ นี่ทำลงไป หลังจากเสร็จจากการทำนาเกี่ยวข้าว โน่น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  น่าภูมิใจด้วย เพราะว่า บ้านเรารู้จักทำกินไม่อยู่เฉยค่ะ นี่แถมยังมีกล้วยอีกต่างหาก นี่ กล้วยอ้อยก็ว่าว่ากันไป ในยุคโควิด ทำกินอยู่ตามไร่ตามสวน ไม่อดตายแน่นอน จะไปนั่งรอใครล่ะ หลายคนนะมีการท้อ ท้ออะไรท้อแบบว่า นั่งรอไง อย่าไปคิดรอค่ะ ถ้าคิดรอนี่โอ้โหเรา จมปักอยู่กับความทุกข์นะ ต้องคิดทำค่ะ คิดทำ อย่าไปนั่งรอแต่ รัฐบาล รัฐบาลหน้าเขามองไม่ทั่วถึงเราแน่นอน บางจุดเขามองไม่ทั่วถึง แต่เราก็อย่าคิดรอ ทำค่ะ ลุกขึ้นมาทำ ทำยังไงเขาก็ต้องมองเห็นเราแน่นอน นี่ค่ะ มะเขือ กำลังติดลูกนะคะ ออกดอกดกมาก นี่กำลังติดลูกอ่อน นี่ โอ้ย มาเห็นแล้วภูมิใจด้วย ดีใจด้วย ไม่ใช่ว่าประภูมิใจแต่กับคนอื่นนะ ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ทำ ทำค่ะ ดิฉันก็ทำเหมือนกัน ชอบ ชอบในการเกษตร รักการเกษตร รักมากๆ ทำแล้วมัน นี่ มะเขือนี่เขาเริ่มเก็บไปแล้วนะคะ เริ่มเก็บได้แล้วนะ นี่ลูกใหญ่เนี่ยกำลังหวานเชียลูกนี้ เนี่ย หลายๆลูกด้วยกัน เนี่ยเก็บได้แล้วค่ะ นี่ เจ้าของสวนใจดี บอกไปเลย ถ่ายทำเองเลย ผมกำลังไม่ว่างอยู่ ก็แถบๆเดียวกันค่ะ รู้จักกันนะที่มาลงมาถ่ายทำเนี่ย มีแต่รู้จักกัน มีแต่คนเขาเรียกให้มา มา มา มาทำ เพราะว่าเขาทำธุรกิจไงคะ ถ้าสมมุติว่า พ่อค้าคนกลางนะ ต้องการสินค้าไปขาย เนี่ยเขาผลิตให้แล้ว ก็มาค่ะ ก็มา อย่างฟักทองเหมือนกัน นี่ก็คือสวนพริกค่ะ เข้าสวนพริก เข้าสวนพริกนะคะ นี่ พริกรู้สึกว่าราคาดีนะตอนนี้ พริกราคาดีค่ะ อ่า ตอนนั้นได้ทราบมาว่ากิโลละสองร้อยบาท ตอนนี้ราคาตกลงมาแล้วบอกงี้ พอเขาผลิตกันมากๆหน่อย เยอะๆหน่อยราคามันก็ตกลงมา นี่ค่ะพริก พริกราคาดี อยู่ใกล้ๆกันกับสวนเฮียชาตินะคะ ติดๆกัน สมมติว่า พ่อค้าคนกลางอยากได้ พริก ส่งตลาด หรือว่ามะเขือ ที่เขาปลูกหรือว่า ข้าวโพด นี่ค่ะพริกงามมาก ดูที่ลูก นี่ มาได้เลยค่ะ โทรมาที่เบอร์เฮียชาติก็ได้นะ เพราะว่าเจ้าของเขาอยู่โน่นอยู่ไกล ดิฉันไม่ได้บอกเบอร์โทร เจ้าของเขาอยู่ไกล ก็เลยเวลามันมากไปแล้วก็เลย จะย้อนกลับ โทรมาที่เบอร์เฮียชาติก็ได้ค่ะ เบอร์ของฟักทองอะนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดกันเลย โอ้ย งามไทยเนาะเจ้า พริกค่ะ พริก พริก ภาษาไทยพริก ภาษาอีสานกับพริกคือกันล่ะค่ะ พริก พริก <laughs> เนาะ ค่ะ โอ้ย ต้นเล็กๆ เนี่ย ต้น ต้นเล็กๆ ลูกดกมากเลย แต่เขาก็กำลังเจริญเติบโต เขาก็จะเติบโตไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เนี่ย เขาจะเติบโตไปเรื่อยๆ แต่เขามีลูกดกมาก เนี่ย อากาศดีค่ะ สวนมะเขือ ไปโน่นก็ข้าวโพด แล้วก็ต้นหอม อยู่ติดๆกันค่ะ ทำกัน ทำเกษตรนี่เยอะมากเลย ลงมาทุ่งนานะคะ ทำเกษตรนี่เยอะมากเลย เนี่ย มือกล้องมือใหม่นะคะ ต้องขออภัยด้วย ผ่านมาพบเจอก็อย่าลืมกันแล้วกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ในช่องของคนรักสวนรักอิสระค่ะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ ฉันขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ